สนุกได้ทั้งวันทั้งคืน พูดอะ ลูกชายเพิ่นก็นอนให้กำลังใจ แข่งกันกับพ่ออูดนะ เข้ากันดีคัก แน่ โอ้ย ให้พ่ออูดเต้นนำแน่ พ่ออูดอยากเต้นเนาะ ให้พ่ออูดเต้นนำแน่ เพิ่นเต้นล่อหน้าลูกชายเพิ่น มาครั้งนี้คุ้มมากเลยนะคะ พี่สุ พี่ไหม พี่ตุ๊กนะคะ ได้ไปเที่ยวบุญใหญ่ด้วย เช้ามาก็ได้มาแดนซ์ด้วย มาตรงกับวันเข้าโรงเรียนพอดีนะคะ <laughs> อย่ามาเสียงตาน้อยนะอ้วนนะ ใจรักจริงๆ ฝนรินยังใส่หมวกไปเล่นนำน้องอยู่
ก็บอกแล้วไง
<laughs> จุ๊บเลยพี่ปี้ เออ นั่นจุ๊บเลย
จูบปากมันเลยลูก
จุ๊บเลย เออ นั่นจุ๊บเลย
เอาดินเข้าปากมันไปเลยพี่ปี
จุ๊บเลย
ข้างใครน่ะ
ชอบให้คนหยอก ดินเต็มหัวเลย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย เออ จุ๊บหน่อย เย็นนี้จะกลับบ้านแล้ว เออ ขอจุ๊บหน่อย นี่ <laughs> อีกข้างหนึ่ง <laughs> เออ
ยายหมุน เอายานางมาวะ
เดี๋ยวรอให้พ่อสิมมาก่อน เดี๋ยวให้ขึ้นหลังนั่งถ่ายรูป แต่ว่าต้องเอาไปอาบน้ำก่อน เฮ้ย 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 อยากให้คนหยอก อยากให้คนหยอก เฮ้ย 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 เยอะ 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 <laughs> กวักหาคนหยอกแล้ว เออ มาแต่แม่ แม่ไหม แม่ตุอยู่ไส มาแต่แม่ แม่ตุ๊ก เออ หาคนหยอกแล้ว หาคนหยอกแล้ว โอ้ย ทางนี้ก็กอดกันแล้ว <laughs> บ่มีลูก บ่มี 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 บ่มีแนวกิน บ่ต้องอ้าปาก นี่กลับบ้านคงจะคิดถึงกันแย่เลย <laughs> น้องอิมบอกว่าขอขี่พี่ปีก่อนกลับบ้านได้ไหมเย็นนี้จะกลับบ้านแล้ว <laughs> สู้ไม่สู้ สูงไหมสูงไหม สูง <laughs> อ่ะเอาตามแม่มายัง บ่มี
ปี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 อย่าขยับอย่าขยับ
เฮ้ยอยากขยับอยากขยับ <laughs>
อย่าขยับไปเดี๋ยวอยู่
อ่ะนอนลงนอนให้พี่ลงกันนอนลงนอนลง เออนอนให้พี่ลงนอนให้พี่ลง เออ เออเอาลงเป็นไหมทีนี้เออขอบคุณค่ะ
เวลาเขาเล่นก็จะอย่างเงี้ยเวลาไม่เล่นก็จะชวนเขาเล่น
เออเวลาไม่ได้มีคนมาหยอกก็หาคนหยอกเออน่านหางหางหาง <laughs> นี่จระเข้ฟาดหางด้วย ดาวฟาดหางดาวฟาดหาง
อย่างพ่อโพด
นี่แน่ เป็นไงล่ะ
ดาวเรื่อง
เป็นไงล่ะ อ้วนบอกมาใหม่สิครับแม่ไหมมาใหม่สิครับเมื่อกี้ผมเผลอ เอาใหม่สิครับเอาใหม่สิครับ นี่โดนลุมเลย เออ นี่เดี๋ยวผมเอาคืนอ้วนวะ ต้องเข่งอึ้งตึงบ่ เป็นไงพี่ตุ๊กมีที่บุบไหม กดไม่ลงเหมือนลูกโป่ง อายายาย <laughs> โดนแล้ว <laughs> เนาะ หาคนหยอกพอมีคนหยอกแล้วก็เอาคืนทีนี้นานนานนาน โอ้โหลงหลุมพอดีเลย เอาใหม่สิครับเอาใหม่สิครับ นี่ไม่สะทบสะท้าน
เจ็บมือ
<laughs> ผมไม่สะทบสะท้านครับ
จึงจึงจึง เข่ง
โอ้โหลงแต่ละเตียขาต้องยกพร้อม สปริงตัวสปริงตัว
เข่งต่อเข่งต่อ
เบิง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 สายตาสายตา
แล้วเขาไม่เล่นกันเรียกเขา
อะไร
พี่ปีดูปากเลยพี่ปีเอ้ยไปนะ เอางวงยัดเข้าไปในปาก
<laughs> เอาแบบให้คิดถึงเลยใช่ไหมเอาแบบให้หายคิดถึงเลย
ลิ้นมันก็ไป
เออ
ใจดีเดี๋ยวน่ะ แม่โมก็เหมือนกันมั้ง
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม ไม่ต้องจุ๊บลูกไม่ต้องจุ๊บเปื้อนเปื้อน
เคยอารมณ์เสียไหม มีไหมหงุดหงิด
ก็เวลาแม่ไม่อยู่ เวลาพ่อพาแม่ออกไปเดินน่ะเวลาตัวเองนอนอยู่บ้านน่ะ
เห็นไหมเห็นไหมมันหาคนเล่นดูมันเนี่ยเห็นไหม มันไม่ธรรมดาหรอกไอตัวเนี้ย
อายาอายาอายา
เห็นไหม พอเขาเล่นด้วยเขาเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม
อย่าเผลอนะอ้วนบอกอย่าเผลอนะเอาผมจะโดนลุมอีกแล้วนี่แม่ไหมเอ้ยเอ้ย
เขาไม่กินเหรอ
ลองไปจับอ้วนดิลองไปจับอ้วนดิ ลองไปดิแต่ว่าถ้าเขาลุกอย่าเข้าไปนะ ไปอยู่นู่นข้างหลังข้างหลังอย่าเข้าข้างหน้า ไอ้ยา เร็วมาก <laughs> นั่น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 สายตาสายตา สายตาอ้วนไม่ใช่เบานะ โอ้เคาะหัวให้ด้วย <laughs> สาวปีเคาะหัวให้ด้วย เออเคาะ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 ปีเคาะเออเคาะเคาะเคาะเออเคาะเคาะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เนี่ย พอแล้วลูกพอแล้วเปื้อนพี่พอแล้ว จุ๊บจุ๊บมานี่มานี่มาทางนี้เร็วเร็วเร็ว ปีมาทางนี้มาทางนี้ มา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 พี่ น้องเล่นดินแล้ว ฝุ่นฝุ่นฝุ่น สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะฮึดฮึดฮึดเฮ้ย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  หอบดินแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีของแถมให้แม่สุเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อย่าหันมาหาแม่แม่บ่ได้ว่า <laughs> แล้วเจอกันใหม่ค่ะ